การเรียนอะอย่างที่บอกว่ามันสำคัญ เราเคยอยู่จุดที่เราไม่เรียน เราก็จมอยู่กับปัญหา เวลาที่เราจะเรียนอะไรสักอย่างอะปัญหาตอนนี้เราคืออะไร
ครับ
แล้วเราชอบงานใคร ดังนั้นเราจะรู้ว่าเราควรจะเรียนคลาสอะไร เราก็ไปเรียน อย่าลืมคำถามของเราว่าปัญหาในการทำงานคืออะไร เวลาเราไปคลาสเราต้องถามอาจารย์
สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษามากนักนะครับ แต่วันนี้แขกรับเชิญของเราลงทุนกับการศึกษาหลายล้านบาท แล้วเขาประสบความสำเร็จสร้างสถาบันสอนสักคิ้วที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ สถาบัน Cute Art วันนี้เราจะพบกับคุณฟ้าวันธนีเหล่าวานิชวัฒนา สวัสดีครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะคุณเก่ง
วันนี้ผมจะมาถามเคล็ดลับของคุณฟ้า ทำไมคุณฟ้าถึงใช้เงินเรียนเยอะขนาดนั้น
จริงๆแล้วฟ้าจะต้องพูดถึงเมื่อสามปีแรกในการทำงานของฟ้าก่อนสามปีแรกอะฟ้าคิดว่าตัวเองก็เรียนมาแล้วก็คือทำงานเลยไม่มีการเรียนอะไรเพิ่มเลยแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะไม่พัฒนาเลยในขณะที่คนอื่นที่เขาเริ่มพร้อมเราอะทำไมงานเขาถึงพัฒนาแล้วทำไมงานเราไม่พัฒนามีโอกาสคลาสแรกได้เปิดใจเรียนไปเกาหลีเลยค่ะ
อืม อืม ทำไมไม่เรียนเมืองไทยไปเรียนเกาหลีเลย
ตอนนั้นเนี่ยคิ้วสไลด์เกาหลีกำลังดัง ถ้าร้านไหนมีสไลด์เกาหลีนะ ลูกค้าจะอยากสักมาก บินไปเรียนเลยค่ะ
ไปเรียนกับต้นฉบับเลย
ใช่ค่ะ ไปเกาหลีเลย คลาสนั้นก็ได้เทคนิคของเกาหลีมา
อยากรู้ในตอนนั้นนะครับ
อ่ะ
เราเห็นอุปสรรคไหม เราพูดเกาหลีได้หรอ
ตอนนั้นมีคลาสที่คนไทยจัด แล้วเขาก็มีล่ามไปคลาสนั้นคลาสแรกเจอเพื่อนๆในคลาสใช่ไหมคะเกิด
ครับ
connection เพื่อนบอกว่าเรียนตรงนี้สิ ทำแบบนี้ มันจะมีความแนะนำทุกคนที่ไปในวันนั้น เราเห็นการประสบความสำเร็จฟ้าก็เลยมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาเขาทำตามคำแนะนำเขาค่ะ
อืม
ลองเรียนคลาสนี้ดูนะ เราก็ไปเรียนหลักสูตรอเมริกาของไบโอทัสเรียนเชิงการแพทย์ เราก็เฮ้ย ไอสิ่งที่เราเคยทำมา มันดีบ้างไม่ดีบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ลูกค้ามาแก้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จมอยู่กับปัญหานั้นอยู่สามปีแต่เราก็ไม่ไปเรียน
อืม
แล้วเราก็แบบว่า
เราก็เลยไม่รู้วิธีแก้
เอ้ย แต่พอเราไปเรียน อ๋อ มันเป็นที่เรา เรานี่แหละผิดเอง แต่ถ้าเราไม่ไปเรียนเราก็จะไม่รู้เลยนะฟ้าก็รู้สึกว่าการเรียนสำคัญมาก
เพราะว่ามันได้นำมาใช้แล้วก็มันเกิดผลจริงๆ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ไปเรียนมาแล้วได้มาทำกับลูกค้าแล้วกลายเป็นคนแรกที่นำพาเทคนิคใหม่ๆเข้ามาสู่
ไอ้นี่อ่ะที่ว่าไปเรียนเกาหลี
อ่าไปเรียนเกาหลี
รับทำคิ้วสไลด์เกาหลีลูกค้าจองเยอะมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหม
สักเทคนิคเกาหลีให้เลยนะคะ
อ่า
สักเกาหลีเบาๆ ลูกค้าคนไทยบอกว่าไม่ติด
ไม่ติด <laughs> แล้วเป็นไง
<laughs> เออลูกค้าคนไทยบอกว่าไม่ติด ก็ทำให้รู้ว่า
อ่า
เราไปเรียนอ่ะ เพื่อให้เรารู้ไงว่าเป็นแบบนี้นะพอเรามาให้คนไทย
อืม
คนไทยไม่ชอบ ก็เกิดเป็นความรู้ใหม่ค่ะว่าเทคนิคเกาหลีเนี่ยมันก็ใช้กับเกาหลีนะอย่างน้อยเราก็ตอบได้ว่าคนไทยชอบอะไร
เอ๋ อ่า แล้วบนเส้นทางเนี้ยครับคุณฟ้าเป็นยังไงบ้างครับความลำบากอุปสรรคมีไหม
การเรียนอะอย่างที่บอกว่ามันสำคัญ เราเคยอยู่จุดที่เราไม่เรียน เราก็จมอยู่กับปัญหา ฟ้าอยากให้คิดแบบนี้เวลาที่เราจะเรียนอะไรสักอย่างอะปัญหาตอนนี้เราคืออะไร
ครับ
เราสักไม่ติด ลายเส้นเราไม่สวย หางใช่ไหมที่ไม่ติด
อ่า
หรือหัวเราเนี่ยมันเข้มไปตลอด แล้วเราชอบงานใคร ดังนั้นเราจะรู้ว่าเราควรจะเรียนคลาสอะไร เราก็ไปเรียน อย่าลืมคำถามของเราว่าปัญหาในการทำงานคืออะไร เราต้องอาจารย์ ตรงนี้ไม่ติดเพราะอะไรคะ อาจารย์ข้างซ้ายกับข้างขวาทำไมสีมันไม่เท่ากันคะ
อืม
เวลาเราไปคลาสเราต้องถามอาจารย์
ได้ข่าวว่าคุณฟ้าเป็นคนอยู่เบื้องหลังตลอดเราสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกยังไงบ้างครับ
มาก ดีใจมาก ภูมิใจมาก เรารู้จักเขาตั้งแต่เขาเริ่มสนใจจะเรียน
ครับ
เรียนไปแล้วชีวิตค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อื ม
จนเขาประสบความสำเร็จ มันเป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากในฐานะที่ว่าเราเป็นครูเนาะ เราเห็นใครมีความพยายาม เห็นใครอยากเติบโตนะ เรายิ่งอยากสนับสนุน
เราอยากให้คุณฟ้าบอกเคล็ดลับกับคนที่อยากประสบความสำเร็จในวงการสักคิ้วว่าเขาควรทำยังไง
อันดับแรกนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการตั้งเป้าหมาย ฟ้าจะมีเป้าหมายรายเดือน สามเดือน หกเดือน แล้วก็เป้าหมายรายปี ปีนี้ฉันจะเป็นอะไร ทีมงานของฟ้าทุกคนเหมือนกันฟ้าจะถามว่าปีนี้หนูอยากทำอะไรได้
ครับ
ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายนะ เราจะไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไร
ครับ
ปีที่แล้วอะฟ้าบอกว่าฟ้าจะเป็นสถาบันอันดับหนึ่งของภาคเหนือ
อืม
เราพูดเพราะว่าเรามีเป้าหมาย แล้วเรารู้ไงว่าการที่เราจะไปตรงเนี้ยเราจะไปได้ไง ดังนั้นอันดับแรกเลยนะ
อืม
เป้าหมาย อย่างเราเป็นช่างเนี้ย เป้าหมายเดือนเนี้ยฉันจะต้องสักลายเส้นให้สวย แล้วทำยังไงล่ะ เราจะสักลายเส้นให้สวย เกิดข้อที่สองขึ้นค่ะ คือความพยายาม
อ่า
เราพยายามหรือยัง ถ้าเราตั้งเป้าหมายอย่างเดียวแล้วเราไม่มีความพยายามอ่ะ มันไม่ต่างอะไรจากคนที่เขาเรียกว่าแบบคนขี้โม้อ่ะเออคนขี้โม้อ่ะ
เพ้อฝันนะอ่าใช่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 
พูดพูดแล้วก็ไม่ทำอ่ะนี่คือคุณไม่มีความพยายาม
ครับ อืม
แล้วก็อย่างที่สามก็คือการฝึกฝน มันมาคู่กับความพยายามค่ะ เราบอกว่าเราไม่ว่าง เราไม่ว่างเพราะว่าเราไม่ได้จัดเวลาให้มัน แต่ถ้าสมมติว่าเราจัดเวลาให้มันนะคะ มันจะไม่มีคำว่าไม่ว่างนะ เป้าหมาย ความพยายาม แล้วก็การฝึกฝน อันนี้คือสำเร็จแน่นอน